สวัสดีวัยรุ่น ครับผม วันนี้เราเอาลูกซองไปยิงหัวมันเลย ไป ด่านที่จะเล่นก็ ไล่กันไปนะครับ วิหารฟาโรห์ ไล่กันไปทีละด่าน มีแต่แดนสวรรค์ขนหัวลุกที่เล่นไม่ได้ เล่นไม่ได้ด่านเดียว มาเลย อาจจะมีเสียงรบกวนครับจากไก่นะ เสียงรบกวนจากไก่แจ้ น่ารำคาญชะมัดเลย เอามาถึงกูก็เป็น อะไรวะเนี่ย ซูเปอร์ฮีโร่ โอ้ย ใครจะกล้าเข้าไปวะ กูนี่แหละ เอาเข้าไปดิ เอา ไม่เป็นไร สละชีพเพื่อชาติ <laughs> สละชีพเพื่อชาติของจริงเลยอันนี้ เอามันให้ได้นะไอตัวสุดท้ายน่ะ กูอุตส่าห์สละชีพขนาดนี้ มันกลัวอะไรวะ มันกลัวอะไรไอหมอนี่อ่ะ วิ่งใส่ มันเปิดเกาะก็วิ่งใส่เลย แม่ง เล่นอ่อนเว้ย เล่นซื่อบื้ออ่ะ โอ้โห กูไม่ดูมึงละ กูไม่ดูมึงละ กูดูเกอิชาดีกว่าวะ เออ แบบนั้น แบบนั้น อุ้ย ใกล้ได้แล้ว ใกล้ได้แล้ว ใกล้ได้แล้วสหาย เอามาดิ เออ อะไรวะ เกอิชายังเก่งกว่าอีก <laughs> ไปไปไป ขึ้นด่านฟ้าดีกว่า อย่าเกะกะ อย่าเกะกะ โอ้ย กูโดดได้ กูโดดได้ เอา อุ้ย เกือบตก เกือบตก ลูกซองมา โอ้โห เป็นกันหมด เป็นกันหมดห้อง เออ กูโดนจับ กูโดนจับ เอา อะไรของมันวะ <laughs> กูโดดลงมาเลยเป็นไงล่ะ เฮ้ย กูโดน ยิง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  ยิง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  เอามัน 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 เฮ้ย หลบหลบหลบ โอ้ย จะรอดก็ไม่รอดแม่งไอ้สัตว์ เอากูทั้งเกม <laughs> เอากูบนห้องเลยไอ้เวรเอ้ย ลูกซองดีอยู่นะ แต่ลูกกระสุนมันน้อยไปหน่อย ลูกกระสุนน้อยอ่ะ ถ้าเยอะกว่านี้นะมึงเอ้ย ยิงมันอ่ะ ยิงกระจาย ไปไหนหมดวะ กูจะตาย กูจะตาย โอ้มันก็ยังยิงกูให้ได้เลย แม่งไอ้ด้านบนก็ไม่ช่วยกูแม่งตอนนั้นอ่ะ ไม่ยิงช่วยกูเลยไอ้เวร เอาอีกตัวหนึ่งล่ะ ตายหมด ไอ้ด้านบนแม่งทุเรศมาก กูวิ่งกูข้างล่างไม่ช่วยกูไอ้สัตว์ อยากเป็นฮีโร่มากว่าอันเถอะ ควายเอ้ย นี่ไงกูบักเอ้าบักไม่ได้อีก อย่าบอกนะมึงแก้บักอะ เออไม่ต้องแก้หรอกบักอะกูบักได้ละ ไม่ได้แดกไม่ได้แดกบอกเลย กูจะเป็นฮีโร่ เดี๋ยวกูเป็นฮีโร่เองรอบนี้อ่ะ เอ้ามึงก็ยังมาหากู มึงก็ยังอุตส่าห์มาหากูไอ้สัตว์เอ้ย แม่ง คนมีตั้งเยอะอะมาหาแต่กูไอ้เวรอะไรวะ เป็นอะไรกับกูเนี่ยฮะ ไอ้เหี้ย มาทำเหี้ยอะไรกันฮะ ไอ้สัตว์ มาหาแต่กูเลยพวกมึงอะ มาหากูคนเดียวอะ คนอื่นมีตั้งเยอะแยะไอ้ควาย อะไรอะไรไอ้อ้วนไอ้อ้วน ทำหาอะไร ไม่มีไม่มี ไม่ได้แดกบอกเลยไม่ได้แดก มึงไม่ได้แดกกูหรอกนี่ไง นี่ไงตายโง่ เอาโดนจับโดนจับโดนจับ นี่ อะไรวะอะไรวะอะไรวะ ไม่มีไม่มี เฮ้ยมันจะตายมันจะตาย อุ้ยเหี้ยพ่อมึง โอ้ยโดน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  อ้าวเสร็จเลยครับรอบนี้เสร็จกูดิครับรอบนี้ อะไรครับอะไรครับ มาเลยครับมาเลยครับ โอ้อีเหี้ยโดนคาถาอีกแล้ว มึงทำแมวอะไรกันฮึ ตายสิตายสิ ตายตาย สับบาลังเคสับบาลังเค <laughs> เป็นไงนะครับวัยรุ่น <laughs> วัยรุ่น เจอของจริงเจอของจริง เอาเข้าไม่ได้อีก เข้าได้หน่อย เหมือนเดิมเหมือนเดิมเหมือนเดิม <laughs> เหมือนเดิม เหมือนเดิมโอโจ้ด้วย แน่ ปลอดภัยปลอดภัย กูไม่เป็น ไม่เป็นไม่เป็น ไม่มีอะไรมาอีกนะ อย่ามาหากูเลย อย่ามาหากูเลย แม่ง ผีมาหาแต่ผมอะ <laughs> เอาจริงๆนะ ไม่มาแล้วมันไม่มามันไม่มา ปลอดภัยรอบนี้ปลอดภัย เสบียงมาถึงแล้ว อะไรวะ เฮ้ยมันมาแล้วมันมาแล้ว มาแล้วก็ยิงดิ มาแล้วก็ยิงดิ ทำอะไรกันทำอะไรกัน นี่ไงเต้นทำเหี้ยอะไร เต้นทำเหี้ยอะไรฮะ ด้านข้างด้านขวาไม่มา อย่าวิ่งหนีอย่าวิ่งหนีไอ้สัส วิ่งหนีทำเป็นวิ่งหนี ไอ้ไงไอ้ไงไอ้ไง เอา นี่ไง เต้นทำเหี้ยอะไรฮะ โอ้โดนคาถา เอ้ยไอตัวใหญ่ ไอตัวใหญ่เกือบตายแล้ว มึงตายดิตายตาย ตายโอ้ยเหี้ยแม่งไม่ยอมตายด้วย อะไรวะอะไรวะ ไม่ยอมตายนะมึง ตายสิวะ ไอตัวใหญ่นี่มันน่ารำคาญนะเนี่ย ตายดิ ตายดิ อีเกอีชา นี่ไง หัวแตก โดดลงมาใหม่ดิ โดดลงมาใหม่ ไปไหนหมด ไปไหนหมด ไอ้อ้วนตึง เปิดเกาะใส่เลยนะมึงนะ มาดิ เหี้ย โคตรขี้โกงอ่ะ ขี้โกงสัสๆ ที่หนึ่ง <laughs> เป็นไงครับ สวยโลน สวยโลน อัพเลเวลยาก ยาก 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 อัพยากกว่าเดิมอีก โอเคครับ ประมาณนี้ ใครที่เข้ามารับชมก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ